สวัสดีครับบ่นหุ้นกับโน่ ตอนนี้จะมาบ่นมาขู่ถึงความโหดของตลาดหุ้น มันมีเม่าจำนวนไม่น้อยที่ล้มหายตายจากออกไปจากตลาดหุ้น มีแสนก็หมดแสน มีล้านก็หมดล้าน สิ่งเหล่านี้สร้างบทเรียนแห่งความเจ็บปวดให้กับเม่าที่เป็นผู้แพ้ จนหลายคนถึงกับเข็ดขยาดไม่เอาอีกแล้วกับตลาดหุ้นไม่เอาอีกแล้วกับหุ้นพอกันที แล้วทำไมไอ้คนกลุ่มนี้ที่เรียกได้ว่าเป็นผู้แพ้ เขาถึงได้แพ้ ตลาดหุ้นมันมีความโหดของมันอยู่ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะรับมือกับมันได้มากน้อยขนาดไหน แล้วมันโหดยังไง ปลาใหญ่กินปลาเล็ก โนเชื่อว่าประโยคนี้ใช้ได้ดีกับตลาดหุ้นไทย ทุนหนาย่อมได้เปรียบทุน น้อยหรือว่าทุนที่บางกว่า บ่อยครั้งที่ ทุนหนาก็คือเจ้ามือ สามารถที่จะบงการหรือว่าทำราคาหุ้นได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ในตลาดหุ้นไทยยังมีหุ้นอีกมากมายที่เป็นหุ้นอภินิหาร หุ้นมหาชนของจริงที่คอยดึงดูดคอยล่อให้กับเม่ามือใหม่เข้าไปร่วมวง ตัวอย่างล่าสุดที่แสดงให้เห็นถึงความโหดของตลาดหุ้นไทยได้อย่างชัดเจนเลยก็คือ JAS กับ IFEC เรามาดูกันทีละตัว เริ่มที่ JAS ก่อน JAS กับการเบี้ยวประมูล 4G เมื่อปลายปีก่อน และหลังจากนั้นผู้บริหารอย่างพิชญ์ โพธารามิก ก็สร้างอภินิหารต่างๆมากมาย สร้างอภินิหารจนถึงกับหลายคนถึงกับอุทานบอกว่าทำอะไรนะพิชญ์ทำอะไรอยู่ ก็ตั้งแต่ที่ประกาศจ่ายเงินปันผล แล้วก็ซื้อหุ้นคืน เอาหุ้นคืน เอาหุ้นที่ซื้อคืนมาขายต่อ พอขายไม่หมด ก็จะลดทุนจดทะเบียน เพื่อทำไปเพื่ออะไร อีกตัวหนึ่ง IFEC ก็ ถูกคาดหวังว่าจะเป็นหุ้น turnaround ไหมล่ะ ยอดดอยที่คาดว่าจะ หลุดจะ turnaround ให้กลับมาได้ชื่นใจบ้าง ตอนนี้กลับว่าสูงลิบลิ่วไปมากกว่าเดิมอีก แถมยังถูกซ้ำเติมด้วย ศึกแย่งชิงการบริหารงาน ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะฟื้นหรือจะทรุด ก็คงต้องดูกันอีกไปยาวๆเลย หุ้น2ตัวนี้เป็นแค่2ตัวอย่าง ที่ยกไม่ให้มาเห็นถึงความโหดของตลาดหุ้น มันยังมีอีกหลายตัว บางตัวก็เปลี่ยนชื่อหนีสตอรี่หนีสิ่งที่สร้างบาดแผลให้กับเม่าไว้ เปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนชื่ออีก มีอีกหลายตัวไปศึกษากันดูให้ดีๆ ว่าวีรกรรมของหุ้นเหล่านั้นน่ะเขาทำอะไรไว้บ้าง ไอตัวอย่างที่โน่พูดมาแต่กี้มันเป็นความโหดของตลาดหุ้นที่แสดงให้เห็นถึงความผิดปกติ ไอความผิดปกติเหล่านี้มันมีคนกลุ่มหนึ่ง อาศัยความผิดปกตินี้ทำกำไร แล้วสำหรับเม่ามือใหม่ ขอโทษครับ เม่ามือใหม่อย่างเราล่ะ สามารถที่จะทำ สร้างโอกาส จากความผิดปกตินี้ทำกำไรได้หรือไม่ มันทำได้ แต่ถ้าเราดูดีๆแล้วอ่ะ เราจะเห็นถึงความยุ่งเหยิง ความวุ่นวาย แล้วตลาดหุ้น มันก็มีหุ้นอีกหลายร้อยตัวให้เราเลือกเล่น ให้เราเลือกลงทุน เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่เก่งพอ อย่าลิไปเล่นกับไฟ เพราะตลาดหุ้นอ่ะมันโหดจริงๆ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ